กสศโดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่าย โครงการโรงเรียนพัฒนาตนเองหรือ TSQP จัดงาน Schools That Matter ชุมชนร่วมขับเคลื่อนโรงเรียนพัฒนาตนเอง โดยนำเสนอข้อค้นพบและข้อเสนอนโยบายจากโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเอง ผ่านรูปธรรมการแก้ปัญหาผู้เรียนในหลากหลายมิติ โดยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ได้กล่าวสนับสนุนการทำงานของโรงเรียนพัฒนาตนเองที่ยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง และมีชุมชนร่วมสนับสนุน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ ขณะเดียวกัน เครือข่ายได้ประกาศแสดงเจตนารมณ์จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนโรงเรียนพัฒนาตนเอง เพื่อร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงคุณภาพทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ด้วยแนวคิด Education for All, All for Education ซึ่งในงานยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชที่ปรึกษากรรมการบริหารกสศและรองศาสตราจารย์ดร.ดารณีอุทัยรัตนกิจ กรรมการบริหารกสศพร้อมคณะผู้บริหารจากกระทรวงศึกษาธิการ ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู เครือข่ายการศึกษาจากทุกภูมิภาคเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ผู้ช่วยผู้จัดการกสศพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมหารือกับคณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ถึงแนวทางสนับสนุนนักศึกษาทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพ กสศเป็นครูอาชีวศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รวมถึงการพัฒนาตัวแบบการสร้างบุคลากรชั้นนำสายอาชีวศึกษาที่มีฐานะยากจน ผ่านการให้ทุนในสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรม เพื่อบ่มเพาะให้เป็นครูช่างที่มีคุณภาพของประเทศ ตลอดจนความร่วมมือการผลิตกำลังคนคุณภาพสายอาชีพสู่ตลาดแรงงาน ผู้จัดการกสศพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมหารือกับผู้จัดการกองทุนให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา ถึงการเชื่อมโยงระบบฐานข้อมูลนักเรียนทุนเสมอภาคเพื่อการตรวจสอบสถานะการกู้ยืมเงินกยศการเชื่อมโยงรายชื่อสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา และสถานศึกษาขยายโอกาส รวมถึงการบูรณาการทำงานร่วมกันเรื่องทุนให้เปล่าตามพรบกยศฉบับใหม่ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาและการสร้างโอกาสให้แก่เยาวชนอายุ 15-24 ปี ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และมีความสามารถพิเศษได้เรียนต่อสูงกว่าการศึกษาภาคบังคับกสศโดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา ได้จัดประชุมเพื่อพัฒนานโยบายสำหรับการผลิตและพัฒนาครูระบบปิด เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา กับหน่วยงานต้นทางในการผลิตและหน่วยงานปลายทางในการดำเนินการร่วมกับครู โดยมีผู้แทนหน่วยงานจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงศึกษาธิการ และมูลนิธิ CCF รวมถึงผู้รับผิดชอบโครงการผลิตครูระบบปิด อาทิ ครูพัฒนาท้องถิ่น ครูรักถิ่น เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเพื่อพัฒนาครูคุณภาพในอนาคต กสศโดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา ได้ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมค่ายค้นหาคัดเลือกนักศึกษาทุนครูรักถิ่นรุ่นที่ 5 โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับ กรรมการบริหารกสศและคุณภัทรคำพิทักษ์ กรรมการบริหารกสศร่วมลงพื้นที่ให้กำลังใจแก่นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ายค้นหา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปารีณา ศรีวณิชกรรมการบริหารกสศและผู้จัดการกสศพร้อมคณะผู้บริหาร ประชุมหารือกับคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดรสรพลตุลยเสถียรรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และคุณธนวัฒน์สุปัญจนันท์ผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการตลาดทุน และคณะผู้บริหาร เพื่อหารือการนำข้อเสนอการพัฒนาองค์กรที่ยั่งยืน สู่การระดมทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และความร่วมมือในการดำเนินการงานร่วมกันระหว่างกสศและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำและสร้างหลักประกันโอกาสทางการศึกษากสศโดยสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับท้องถิ่นสมุทรสงคราม สปสช.เขต 9 ร้านแว่นตาคลินิกสายตาราชบุรี และคณะทัศนมาตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ดำเนินการคัดกรองสายตาภายใต้กิจกรรม I See the Future โครงการนวัตกรรมการคัดกรองทางสายตา ที่ดำเนินการตรวจคัดกรองสายตานักเรียนกว่า 3,000 คน ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 8 โรงเรียนทั่วจังหวัดสมุทรสงคราม ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อมุ่งเน้นให้เด็กนักเรียนสามารถเข้าถึงบริการคัดกรองสายตากสศร่วมกับ KFC ประเทศไทย กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และภาคีเครือข่ายการศึกษา ลงพื้นที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 5 จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมร่วมแลกเปลี่ยนและออกแบบการจัดทำหลักสูตรการศึกษา ที่มุ่งสร้างทางเลือกและตอบโจทย์ชีวิตสำหรับเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรม ผ่านการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวทางขับเคลื่อน Thailand Zero Dropout แก้ปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาที่ KFC ประเทศไทยได้ให้ความสำคัญและร่วมทำงานกับกสศกสศโดยสำนักพัฒนาหลักประกันโอกาสทางการศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ และทักษะการใช้ประโยชน์จากข้อมูลผ่านระบบสารสนเทศ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน OBEC Care สัญจรระดับภูมิภาค เพื่อพัฒนาทักษะเขตพื้นที่ต้นแบบ และแกนนำโรงเรียน ให้สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลระบบ OBEC Care ในการทำแผนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา หรือการส่งต่อความช่วยเหลือระดับเขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานภายนอก และ Upskill เสริมองค์ความรู้ เสริมทักษะด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และให้เครื่องมือเกี่ยวกับช่องทางทุนการศึกษา จากโครงการส่องทางทุนโดยกสศ กสศ.ร่วมกับมูลนิธิ9คนละ9จัดประชุมพิจารณากลั่นกรองแบบเสนอชื่อโครงการทุนการศึกษา9เพื่อน้องปี 2567 และทุนสานฝันการศึกษาเพื่อน้อง โดยเชิญผู้ทรงคุณวุฒิจาก 3 ภาคส่วน คือภาควิชาการ ภาคเอกชน และภาคสื่อมวลชน ร่วมกันเป็นคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกน้องๆ ที่สมัครขอรับทุนการศึกษา เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์หรือด้อยโอกาส ได้รับการศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ นอกจากนี้ กสศ.ยังได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ All for Education IC 3.0 Workshop สร้างความเสมอภาคทางการศึกษาอย่างมีส่วนร่วม โดยสาธิตการใช้งานระบบสารสนเทศเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือ IC ที่พัฒนาจนมาถึงเวอร์ชัน 3.0 เพื่อรองรับภารกิจการขยายเครือข่ายสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โดยมีผู้จัดการกสศ.ร่วมนำเสนอสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำ และภาคเอกชน ภาคประชาสังคมที่ทำงานร่วมกับกสศ.เข้าร่วมอบรม อาทิ ธนาคารเกียรตินาคินภัทร มูลนิธิ 50 ปีธนาคารแห่งประเทศไทย บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด KPMG ประเทศไทย เป็นต้น ปิดท้ายกับภาพความสำเร็จของน้องๆ กสศ.โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศให้กับนักศึกษาทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง สำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 107 คน ซึ่งสำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจาก 11 สถาบันการศึกษาสายอาชีพที่ร่วมโครงการ ในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับ กรรมการบริหารกสศ.และผู้จัดการกสศ.
ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ
ร่วมให้แนวคิดและกำลังใจกับนักศึกษาทุนที่จบการศึกษาเป็นกำลังคนคุณภาพสายอาชีพ
ร่วมกันเปลี่ยนความพิเศษ ให้เป็นพลัง